เพื่อนท่านนี้เพิ่งจะมาเรียนกฎแรงดึงดูด สอบถามมาว่า อยากจะทราบว่าคนเราเนี่ยจะคิดบวกตลอดเวลาได้จริงหรือครับ มันจะไม่มีช่วงเวลาที่เศร้าหมอง หรือช่วงเวลาที่รู้สึกดาวเลยเหรอครับ เดี๋ยวครูตอบให้นะคะ ในส่วนของกฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานผ่านความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรา ความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เราส่งออกไปนี่แหละ เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการทำให้เกิดเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนเกิดขึ้นจริงในโลกมายาทำให้เราได้พบเจอสิ่งสิ่งนั้นตามพลังงานที่เราส่งขึ้นไป นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูด ชีวิตของเราเนี่ยเป็นผลพวงจากตัวตนของเราคนเดิมในอดีต ฉายมาเป็นภาพในปัจจุบัน ในอดีตครูเองก็ไม่ทราบว่าตัวเรานั้นมีความคิดแบบไหน แต่ที่แน่ๆก็ต้องมีความคิดลบๆปะปนด้วยแน่ๆ จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ในปัจจุบันนี้เราจะไม่เจอเรื่องลบๆเลย จากคำถามที่ว่าคนเราจะคิดบวกตลอดเวลาได้จริงหรือครับ คำตอบก็คือไม่จริงเพราะความคิดเดิมในอดีตฉายเป็นภาพในปัจจุบัน เราย่อมเจอเรื่องราวลบๆต่างๆนานา ตามตัวตนของเราในอดีตที่เราเคยคิดเอาไว้ เราต้องเจอแน่ๆในปัจจุบัน เพราะตัวเราคือผลพวงจากคนคนนั้นในอดีต การที่เราพบเจอเรื่องราวลบๆ จะทำให้เราคิดบวกๆได้ตลอดเวลาจึงเป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญก็คือเรามีสมอง เป็นสมองที่คิดวันละ เจ็ดหมื่น กว่าเรื่องต่อวัน มีทั้งเรื่องบวกและลบการที่เราจะมาคิดบวกตลอดเวลาจึงยิ่งเป็นไปไม่ได้ แล้วที่สำคัญลึกไปกว่านั้นก็คือสมองมีหน้าที่ในการคิดเพื่อป้องกันร่างกาย เขาจะพาเราคิดไปในแง่ลบเสียส่วนใหญ่ สังเกตไหมคะ สมองไม่ค่อยพาให้เราคิดในแง่บวก เขาจะลบไว้ก่อนเพื่อป้องกันร่างกาย นี่คือหน้าที่ของเขา ถ้านึกไม่ออก อย่างเช่น เราเดินไปในพงหญ้าเพื่อไปเก็บลูกฟุตบอล สมองก็พาคิดทันทีว่าระวังงู ระวังงู ซึ่งจริงๆไม่มีงู ไม่มีเลย แต่เขาคิดเพื่ออะไร เพื่อป้องกันร่างกายให้ปลอดภัย นั่นคือหน้าที่ เพราะฉะนั้นการที่วันๆเราจะไม่มีความคิดลบเลย มันจึงเป็นไปไม่ได้อย่างไรล่ะคะ แต่เราสามารถฝึกกันได้ กฎแรงดึงดูดเราจะต้องมีความคิดบวกๆ ความคิดดีๆ เพื่อปรับพลังงานของเราให้อยู่ในระดับที่สูงๆ เราจึงจำเป็นจะต้องฝึกในการคิดบวกแต่จะคิดบวกได้ตลอดเวลานั้นมันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าสมองเขาจะพาเราคิดลบ เพียงแค่ว่าเราจะต้องฝึกโดยการรู้เนื้อรู้ตัว และรู้เท่าทันความคิด ครูให้วิธีการฝึกรู้เท่าทันความคิด ข้อที่หนึ่ง เริ่มที่จะตั้งคำถาม ให้ถามตัวเองว่าเรื่องที่คิดอยู่เป็นเรื่องของใคร เราจะได้คำตอบทันทีว่า อ๋อ เรื่องของเขาคนนู้น แล้วเราเอามาเครียด เรื่องของเพื่อนร่วมงานคนนั้น แล้วเราเอามาเครียด เราจะเครียดทำไมคะ เราจะอยู่กับห้วงอารมณ์นั้นทำไมให้เริ่มถามตัวเองว่าเรื่องที่เราคิดอยู่เนี่ยเป็นเรื่องอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต มันจะทำให้เราหลุดออกมาจากความคิดลบๆได้เร็ว เมื่อเรารู้ว่าเรื่องที่เราคิดเนี่ยเป็นเรื่องราวในอดีต แล้วเราจะมาคิดทำไมอ่ะ เพื่ออะไรกัน เพื่อทำร้ายตัวเองเหรอ เราจะได้คำตอบว่าอ๋อ มันคือเรื่องในอดีต แล้วเราจะคิดต่อเนื่องทำไม หรือถ้าเราได้คำตอบว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องในอนาคตนะเธอ แล้วจะคิดทำไมอ่ะ เราจะทุกข์ฟรี วงเล็บนิดหนึ่งถ้าเราจับความคิดได้ว่าเรื่องในอดีตและเรื่องในอนาคตเป็นเรื่องดีๆ คิดต่อเนื่อง คิดต่อไป แต่ถ้าจับได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี ไม่ต้องคิด กลับมา โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ คิดในสิ่งที่เราต้องการ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกๆความคิดไม่ว่าจะเป็นความคิดบวกหรือความคิดลบ ร่างกายสูญเสียพลังงานด้วยกันทั้งสิ้น ในเมื่อร่างกายสูญเสียพลังงานเหมือนเหมือนกัน แล้วเรื่องอะไรจะให้ร่างกายของเราสูญเสียไปกับความคิดลบล่ะ กลับมาคิด ในสิ่งที่เป็นบวก ในสิ่งที่ต้องการจะให้เกิดขึ้นกับตัวเองดีกว่า ไหนๆก็จะต้องสูญเสียพลังงานแล้ว ก็สูญเสียไปในทิศทางที่เป็นเรื่องบวกๆ เป็นเรื่องที่พัฒนาตัวเองดีกว่า เพราะฉะนั้นคำถามที่เพื่อนท่านนี้ถามว่า อยากทราบว่าคนเราจะคิดบวกตลอดเวลาได้จริงเหรอครับ มันจะไม่มีช่วงเวลาเศร้าหมอง หรือความรู้สึกดาวเลยเหรอครับ คำตอบก็คือเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่เราจะคิดบวกได้ตลอดเวลา เพราะเรามีสมอง เพราะเรามีเรื่องราวในอดีตที่ฉายเป็นปัจจุบันให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้ เลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะคิดบวกได้ตลอดเวลา แต่เราฝึกได้ โดยการรู้เนื้อรู้ตัว รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง ฝึกได้ง่ายๆ ด้วยการตั้งคำถามว่า หนึ่ง เราคิดเรื่องของใคร สอง เรื่องที่คิดอยู่เป็นเรื่องอดีต หรือเรื่องอนาคต จับตรงนี้ให้ได้ ถ้าเป็นเรื่องราวดีๆ คิดอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่ไม่ดี หยุดความคิดนั้นแล้วมาโฟกัสไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการ